สวัสดีค่ะ อันนี้เด็กป่วยนะคะ เล่นยังไงเด็กป่วยก็ไม่สนุกเลย ดูหน้าเธอนะคะ อุจ๊ะ อุจ๊ะเอ
<laughs>
เอาหน้า ยิ้มนิดนึงนะ อ่ะ ยิ้มนิดนึงนะ น่านะ อ่ะ ยิ้มหน่อยนะนะ โอ้โห ยิ้มหน่อยค่ะ คนป่วย
ไม่มี
ไอ้คนป่วย ไอ้คนป่วยแหละ คนไม่สบายเหรอ คนตัวร้อนเหรอ อุจ๊ะ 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 อะ อุตะ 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 จ๊ะ จ๊ะ ไหนปากหมูทำไงปากหมู อืม ยิ้มหวานทำไงยิ้มหวาน อืม <laughs> บ๊ายบายทำไงบ๊ายบาย บ๊ายบายทำไงบ๊ายบาย บ๊ายบายทำไงลูกบ๊ายบาย อ่ะ ยิ้มหวานทำไงลูกยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน อ่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไหนบ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทำไงลูก จ้า จ้าทำไงลูก <laughs> จ้า จ้าทำไงคะ จ้า สวัสดีค่ะก่อน จ้า ไหนสวัสดีค่ะยังไงคะ อ่ะ สวัสดีค่ะก่อน อ่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย บ๊ายบาย อ่ะ ทุจ้า ทุจ้าไงลูก ทุจ้า อ่ะ ทุจ้ายังไงคะ อ่ะ ยิ้มหวานทำไง เด็กน้อยตาใสๆกลมๆเนี่ย มันตัวร้อนนะคะ แต่หนูเป็นเด็กเก่ง หนูโตแล้ว หนูไม่งอแงหรอกเนาะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย